ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະบายดีบรรยากาศยามค่ายแลงเนาะอยู่ที่ตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์มื้อนี้จะมาถ่ายวิดีโอเนาะตามคำแนะนำที่เพิ่นได้คอมเมนต์เอาไว้ในกล้องคลิปวิดีโอที่ผ่านมาว่าอยากจะให้ ข่อยนี้เนาะพาไปเบิ่ง ไปรษณีย์ห้องการไปรษณีย์และตลาดเช้าแน่เนาะขอมากะจัดให้เนาะนี่ก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศยามค่ายแลงหรือว่าระยะตอนแลงเนาะของตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์เป็นช่วงระยะเวลาที่หลายๆคนเนาะเพิ่นกะเลิกเวียกเลิกการแล้วก็เดินทางกันกลับเฮือนกลับซานเนาะจุดบริเวณที่ทุกคนเห็นนี้ก็จะแม่นเป็นสี่แยกไฟแดงตลาดเช้าเนาะนี่ก็คือเส้นทาง ถนนมโหสถนั่นเองเนาะถ้าว่าเขาไปอีกทางกำนี้ค่อยมาพุ่นเนาะและจุดนี้ถ้าว่าเขาแนมทางซื้อพุ่นก็จะแมนเป็นศูนย์การค้าเวียงจันทน์เซ็นเตอร์แล้วก็ภาคซันแล้วก็เวียงจันทน์ไลเซ็นเตอร์เนาะจุดที่เพิ่นสร้างใหม่นั่นตึกทางนั้นก็ได้พาทุกคนไปเบิ่งแล้วแล้วทางนั้นก็คือจะแมนเป็นถนนคูเวียงนั่นเองเนาะ ปัจจุบันนี้ รถเมล์แม่นเพิ่นได้เปิดนำไส้เพิ่นได้แล่นแล้วเนาะนี่เนาะจะพาทุกคนย่างมาตามถนนเส้นนี้ลัดออกไปทางด้านหน้านั่นก็จะแมนจะเป็นถนนลานสร้างเนาะฝากทางก้ำนั่นจะแมน ตลาดเช้าหม้อนั่นเองเนาะฝากทางก้ำขวาแมนตึกของตลาดเช้าหม้อทางก้ำซ้าย จุดกำแพงที่ทุกคนเห็นด้านมือซ้ายมือข่อยนี้เนาะจะแมนเป็น แนวลาวสร้างชาติเนาะเป็นศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาตินั่นเอง แล้วถัดต่อจากนั้นไปก็จะแมน ไปรษณีย์ลาวเนาะอยู่ทางด้านหน้าพุ่นจะพาทุกคนย่างเบิ่งภาพบรรยากาศในตัวเมือง ของเวียงจันทน์ระยะนี้นำกันเนาะว่ามีภาพบรรยากาศเป็นแนวใดเนาะ เพราะว่าระยะนี้การแพร่เชื้อของโควิด-19 ก็แม่นได้ลดน้อยถอยลงนับมื้อนับลดน้อยลงแล้วเนาะการติดเชื้อก็ลดลงแล้วการแพร่ก็ลดลงแล้วหลายๆแขวงหลายๆเมืองก็มีตัวเลขที่น้อยลงแล้วเนาะ นี่แม่นสำนักงานศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติเนาะทางด้าน ซ้ายมือของข่อยนี้ ข่อยย่างอยู่นี่ก็เป็นฟุตบาทเนาะทางก้ำนี่ก็จะแม่นเป็นตลาดเช้าหม้อ ตลาดเช้าหม้อทางด้านข้าง จะพาทุกคนย่างไปเบิ่งว่าทางด้านหน้าพู้นน่ะเนาะแล้วก็เบิ่งภาพบรรยากาศจุดแนะนำกัน แต่แท้จริงแล้วเนาะวิดีโอผ่านมาก็ได้พาทุกคน ได้มาเบิ่งจุดนี้เทื่อหนึ่งแล้วเนาะก็ได้มาแล้วแต่ว่าโดดแล้วเนาะประมาณ จักประมาณเดือน2เดือน น่าจะได้เนาะ อันนี้จะแม่นเป็นรถแท็กซี่เลยนี่นะ อันนี้จะเป็นห้างขายเกี่ยวกับยาพื้นเมืองเนาะ แม่น เป็นขายยาพื้นเมืองเนาะอยู่ทางด้านหน้าของ นี่เนาะบริษัทรัฐวิสาหกิจไปรษณีย์อยู่ด้านนี้เป็นตึกสีส้มๆ ไปรษณีย์ลาว อันนี้เพื่อจะขายยา พื้นเมืองแม่นบ่ ขออนุญาตเบิ่งหน่อยเด้อ ยานี่จะเป็นพวก เป็นรากไม้แล้วก็เป็นต้นไม้เนาะเป็นยาพื้นเมืองส่วนหลาย ข้อยก็บ่สร้างที่จะว่าเนาะเพราะว่ามันจะเป็นยาปัว หลายอย่างเนาะดีเจ็บหลังเจ็บเอวเนาะตามที่ป้ายเพิ่นเขียนเอาไว้เนาะ DI เนาะจะเป็นยาพื้นเมืองส่วนหลาย แล้วก็มีแบบนี้เนาะ นี่เนาะเพิ่นนั่งขายอยู่ทางหน้าของบริษัทไปรษณีย์ตัวนี้เนาะบริษัทไปรษณีย์ลาว นี่เนาะ ตึกสีส้มๆอยู่ข้างตลาดเช้าเข้าใจ ไป จะย่างไปทางด้านหน้าเนาะไปถนนลานสร้างออกไปใส่ บรรยากาศทางด้านนั้นนำกันมื้อนี้ท้องฟ้าก็สีครึ้มๆเนาะเพราะว่าเนื่องจาก มีอากาศที่ เปลี่ยนแปลง มีอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะระยะนี้ เกือบว่าทั่วประเทศเลยเนาะทั่วทุกภูมิภาคเลย เป็นแบบนี้ วิดีโอนี้ก็แม่นมาถ่ายตอนแลงเนาะตอนแลงของมื้อวันพฤหัสเพราะว่าถ้าว่า ค่อยสามารถถ่ายได้ในตัวเมืองก็เป็นช่วงระยะเวลาตอนแลงเท่านั้นเองหลังจากเลิกเวียกแล้วเนาะ แต่ว่าไปได้ไกลๆนะออกไปต่างแขวงก็ไปได้เนาะแต่ว่าไปได้มื้อพักเวียกก็คือวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ก็โดยนำใช้รถไฟหั้นแหละเนาะรถไฟลาวจีนนั่นเพราะว่ามันไวเนาะในการเดินทางหั้นนะหาแต่ก่อนน่ะเฮาคันเฮาไปหลวงพระบางจังซี่แม่นก็ใช้เวลา ไว้อยากว่า 5-6 ชั่วโมงพู้นใดหรือว่ากายกว่านั้นเนาะ ในการขี่รถ แต่ว่าใช้รถไฟลาวจีนเองก็ใช้เวลาเพียงแต่1ชั่วโมง2ชั่วโมงเท่านั้นเองเนาะ2ชั่วโมง1ชั่วโมงปลายเข้า2ชั่วโมง ในการเดินทางคันว่าไปวังเวียงก็แต่เก่าเนาะคันยังบ่มีทางด่วนบ่มีรถไฟก็ใช้เวลา3ชั่วโมงเดี๋ยวนี้ใช้รถไฟกับทางด่วนก็มีแต่1ชั่วโมงเท่านั้นเองเนาะ นี่ออกมาฮอดด้านนี้ก็จะแม่นถนนลานสร้างเนาะ ทางด้านหน้าพุ่นก็จะแม่นเป็นหอคำ หรือว่าทำเนียบประธานประเทศเนาะ จุดนี้ แถวๆนี้น่ะจะมีหลายอันธนาคารเนาะของอันส่วนหลายแล้วจะเป็นศูนย์รวมธนาคารเลยก็ว่าได้เนาะมีธนาคารกสิกรแล้วก็ บริษัทประกันภัยแน่แล้วก็ธนาคารค่ะลาวเนี่ยทางหน้านี้จะเป็นตลาดเช้าบ่อเนาะ ไป ເພາະວ່າເພິ່ນແນະນຳມາເນາະ ເພິ່ນຂໍມາ ເພິ່ນແນະນຳມາຊະ ກໍເອົາແຕ່2สถานที่เนาะ มีตลาดเช้า กับ รัฐวิสาหกิจไปรษณีย์ก็ได้พาไปมาแล้วเนาะ วันนี้สิพาทุกคนย่างข้ามไปตลาดเช้า ไปเบิ่งบรรยากาศภายออบนอก เพราะว่าเอาไปเบิ่งบรรยากาศภายด้านในก็บ่ได้แล้วเนาะ เพราะว่าตอนนี้หันสิเข้า6โมงแล้ว 17โมง35นาทีเนาะ ก็ถือว่า6โมงยังก็เพิ่นสิปิด ห้างขายเครื่องแล้วเนาะ ปิดห้างค้าอยู่ในตลาดเช้าหั้นแล้ว ตลาดเช้าหม้อ มันจะมี2ตึกเนาะ จะมีตู้ตึกด้านนี้ แล้วก็ตึกด้านนี้ มี2ตึก อันนี้จะเป็นถนนลานสร้างเนาะ ตอนนั้นจะแม่นเป็นบริษัท อาริอัน เป็นบริษัทขายประกันภัย สั้นนำ ค่อยอ่านถูกบ่ ค่อยอ่านภาษาอังกฤษถูกบ่ หรือบ่ถูกเนาะ ก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ ทางด้านหน้า อันนี้จะเป็นบ่อนจอดรถจักร เขาเอารถจักรมาฝากไว้นี่เนาะ อันนี้เอิ้นว่าเป็นคอกฝากรถจักร อันนี้ก็จะเป็นนครหลวงเวียงจันทน์ตลาดเช้าหม้อ ผู้ใดกลายไปไกลมาเนาะ ก็จะลึ่งเคยแล้วก็จะฮู้กันดีเนาะ ในนามของว่าตลาดเช้าหม้อเนาะ เป็นตลาดที่มีชื่อเสียงแล้วแหละเนาะ เป็นตลาดดังของนครหลวงเวียงจันทน์เลยก็ว่าได้ เพราะว่ามันเป็นศูนย์รวมขายเสื้อผ้าต่างๆ ในตลาดเช้านี่ส่วนหลายแล้วจะขายประเภทเสื้อผ้าเสื้อแพรไหมเนาะ เสื้อไหมแพรไหม แล้วก็ขายเครื่อง ใช้จ่ายต่างๆหั่นแหละเนาะ แต่ว่าเว้าเรื่องเกี่ยวกับสินค้าที่ค่อนข้างที่จะมีหลายกับพวกเสื้อผ้า พวกอันแพรไหม ผ้าอันไหม อย่างเช่นมีไหมแท้แล้วก็ไหมเทียมเนาะ อยู่ในนี่จะค่อนข้างที่จะหลายในศูนย์การค้าอันอยู่ในตลาดเช้าหม้ออันนี้ เพราะเรื่องศูนย์การค้านี่เนาะ อยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์นี่ เดี๋ยวเด้อค่อยสิไล่ให้ ฟังเนาะ จะมีตลาดเช้าหม้อ มีเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ มีภาคซัน แล้วจะมีไอเต็ก มีอันเฟนซิปมอลเนาะ ก็อยู่ทางลำนูนพุ่น ทางเส้นนั่น มีเฟนซิปมอล มี5-6สถานที่เนาะ แต่ก่อนเนาะแถวบ่อนที่เป็นลานจอดรถกว้างๆนี้แต่ก่อนละแม่นจะมีตึกเก่าตึกตลาดเช้าเก่าหั้นนะที่เป็นรูปตัว U เนาะกับตัว I นะทุกคนจะเห็นเนาะในตอนประมาณจักก่อนที่เพิ่นยังบ่ได้สร้างตึกตัวใหม่นี้ขึ้นมาเนาะจะมีตึกตัวเก่าตึกแต่ทำอิฐนั่นแหละ เนาะในเมื่อบ้านเรามีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนาหลายอย่างเนาะก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปสาเหตุเนาะที่เพิ่นบอกว่าเพิ่นได้ว่าเป็นหยังจึงทุบเนาะเพราะว่ามันเป็นตึกเก่าแล้วเราก็ เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุใช่นะ ผู้คนที่มาใช้บริการเนาะเพิ่นก็เปลี่ยนจากสถานที่ที่เราบ่ได้ใช้หั้นแหละเนาะเอาง่ายๆคือเราบ่ได้ใช้เนาะเปลี่ยน ให้มาเป็น สถานที่จอดรถก็เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่กับผู้ที่มาใช้บริการและก็หลีกเลี่ยงการแออัดในการสัญจรจังซี้สัญจรจั่งใดก็คือเพราะว่าหั้นแหละเนาะเมื่อมีคนมาใช้บริการหลายแล้วมีผู้คนมาหลายแล้วเส้นทางเนาะมันก็ต้องแออัดธรรมดาเพราะว่า มันบ่มีบ่อนจอดเราก็จำเป็นต้องได้จอดตามสายทางเนาะ อันนี้จะแม่นเป็นธนาคาร JDB ต่อไปก็จะแม่นเป็นธนาคาร ของ มาเลเซียนะถัดไปพู้นเนาะก็จะมีแต่ธนาคารเนาะทางฟากนั้น ด้านนั้นจะเป็นซาคอมแบงก์ถ้าว่าเราย่างออกไปทางด้านนั้น ก็จะแม่นเจอกับเส้นทางเก่าเนาะ เส้นทางที่จะออกไปวัดธาตุฝุ่น ทางเส้นนั้น แถวตลาดเช้านี่จะมีห้างแลกเปลี่ยนส่วนหลายนะ ห้างแลกเปลี่ยนก็หลายเนาะมินิมาร์ทก็หลายสำนักงานห้องการก็หลายแถวนี้ ห้างค้าก็หลายเนาะ อันนี้จะขึ้นกับบ้านหัสดี นี่ทุกคนจะเห็นว่ามีห้างแลกเปลี่ยนส่วนหลายเนาะ ห้างแลกเปลี่ยนกับบ่ มีหลายเนาะมีห้างแลกเปลี่ยนเงินตรา อัตราทางนอก กับธนาคารเนาะก็ พอๆกันแหละเนาะในการอัตราแลกเปลี่ยน บ้านหัสดี หรือว่าท่านใดเนาะจะแนะนำ กันเข้ามาตื้มเนาะอยากจะให้ไปเบิ่งในสถานที่ใด ກໍສາມາດແນະນຳ ແລ້ວກໍຄອມເມັນມາໃນກ້ອງຄລິບວິດີໂອນີ້ເດີ້ວ່າ ຢາກຈະໃຫ້ໄປພາໄປເບິ່ງໃນສະຖານທີ່ໃດໃນນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເນາະ ເພາະວ່າບາງຄັ້ງເນາະ ບາງທີຫັ້ນນະ ຂ້ອຍເອງກໍຍັງບໍ່ຮູ້ໄດ້ວ່າສະຖານທີ່ນີ້ມີຢູ່ໃນນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເນາະ ຄືຄລິບວິດີໂອທີ່ຜ່ານມາເນາະ ເພິ່ນກໍໄດ້ແນະນຳມາຄືກັນວ່າໃຫ້ໄປວັດສີສະຫວາດກັບອັນດົງໝ້ຽງເນາະ ຂ້ອຍກໍໄປຊອກໄດ້ວ່າມັນວັດສີສະຫວາດຢູ່ໃສເນາະ ຈົນໄປຈົນເຈີ ໂອ້ ວັດສີສະຫວາດກໍເປັນວັດໜຶ່ງໃດທີ່ມີສິມເກົ່າ ແລ້ວກໍມີສິມທີ່ງາມ ມີລວດຊົງທີ່ງາມເນາະ ດີເນາະ ເພາະວ່າບາງຄັ້ງບາງທີເນາະ ອາດຈະຢູ່ໃນນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ແຕ່ເຮົາອາດຈະບໍ່ຮູ້ກໍມີ ຕອນນີ້ແຖວນີ້ແຕ່ເພິ່ນກໍມີການປ່ຽນໄປແຕ່ກ່ອນຫັ້ນບໍ່ໄດ້ເປັນແບບນີ້ເນາະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນມີມາພັດທະນາມາປ່ຽນໃໝ່ແຖວນີ້ ທາງບ່ອນຈອດລົດທາງຍາກຈັ່ງຊີ້ ອັນນີ້ຈະແມ່ນເປັນແຜນທີ່ຕົວຂອງຕົວເມືອງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ເພິ່ນກໍຈະບອກເນາະ ບອກລະອຽດຕ່າງໆເລີຍແລ້ວແຫຼະວ່າຈຸດໃດເປັນຈຸດໃດ ເສັ້ນໃດເປັນເສັ້ນໃດເນາະ ນີ້ເສັ້ນທາງເນາະ ສີເຫຼືອງນີ້ຈະແມ່ນເປັນເສັ້ນທາງ ອັນນີ້ຈະແມ່ນເປັນທາດດຳ ທາດດຳກໍຄືທາດດຳ ແລ້ວກໍວັດສີສະເກດ ຫໍພະແກ້ວເນາະ ແຖວໆນັ້ນຈະແມ່ນເປັນເຂດອະນຸລັກປະຫວັດສາດຂອງຕົວເມືອງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເນາະ ອັນນັ້ນກໍຈະແມ່ນເປັນທະນາຄານການຄ້າຕ່າງປະເທດຂອງຫວຽດນາມປະຈຳລາວເນາະ ສ່ວນຫຼາຍແລ້ວເນາະ ຢູ່ທີ່ ສປປ ລາວເຮົາ ໂດຍສະເພາະກັບນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນນີ້ເນາະ ຜູ້ຄົນສ່ວນຫຼາຍແລ້ວເພິ່ນຈະມັກນຳໃຊ້ລົດສ່ວນຕົວເນາະ ຫຼາຍກວ່າລົດສາທາລະນະ ເພາະວ່າສາເຫດເນາະທີ່ນຳໃຊ້ລົດສ່ວນຕົວກໍມັນເວົ້າເຖິງຄວາມສະດວກສະບາຍເນາະ ໃນການໄປມາຊັ້ນນະ ເພາະລະອີກຢ່າງໜຶ່ງກໍລົດສາທາລະນະກໍມີພຽງພໍບໍ່ໃນການແລ່ນເນາະ ມີພຽງພໍເນາະ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ໃຫ້ຮັບຄວາມນິຍົມຫຼາຍເທົ່າໃດເນາະ ເທົ່າກັບລົດສ່ວນຕົວ ຫຼາຍຄົນກໍໃຊ້ລົດສ່ວນຕົວ ພວກໃຜເນາະທີ່ມາທ່ຽວນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເນາະ ຫຼືວ່າມານະຄອນຫຼວງວຽງຈັນນີ້ຈະເຫັນກັນເລີຍວ່າລົດສ່ວນຕົວນີ້ຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະຫຼາຍ ບໍ່ວ່າຈະເປັນລົດໃຫຍ່ເນາະ ເປັນລົດເກັງ ເປັນລົດກະບະ ລົດ SUV ລົດຈັ່ງຊີ້ ແຕ່ບໍ່ຄ່ອຍຈະເຫັນເປັນລົດສາທາລະນະເນາະ ລົດສາທາລະນະນີ້ຈະເປັນລົດເມສີຂຽວເນາະ ເພິ່ນຈະແລ່ນຢູ່ ກໍແລ່ນຢູ່ເນາະ ແຕ່ວ່າການທີ່ຜູ້ຄົນມາໃຊ້ບໍລິການຫັ້ນບໍ່ປານໃດເນາະ ອັນນີ້ກໍຈະມີອີກອັນໜຶ່ງ ດ້ານນີ້ກໍຈະມີທະນາຄານຄືກັນ ອັນນີ້ເປັນທະນາຄານໄຊງ່ອນຮາໂນ້ຍ ອັນນີ້ເນາະ มาเทื่อใดเนาะก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเทื่อนั้นเนาะมาแถวๆนี้ นี่ ถนนล้านช้างเนาะ ถ้าเฮาย่างซื่อไปพุ่นก็จะแม่นไปใส่อันประตูไซ หรือว่าสวน อนุสาวรีย์นั่นเองเนาะบางคนก็เอิ้นอนุสาวรีย์บางคนก็เอิ้นว่าประตูไซ ถ้าออกไปนี่ก็จะแม่นออกไปใส่อันสายลมเนาะบ้านหัสดี ทางกำด้านนั้น บ้านสายลมหัสดีคือกันเนาะทางด้านนั้นไป แถวนี้เส้นทางจะมีสี่แยกส่วนหลายเนาะจะมีสี่แยกหลาย อันนี้จะเป็นถนนดงปลาลานเนาะไปทางเส้นนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนย่างไปทางกำนี้ ตึกอาคารสำนักงานจะหลายเนาะอยู่แถว ขอบเขตบริเวณนี้ อันนี้จะแม่นเป็นธนาคาร BSL นะธนาคารฝรั่ง ประจำ ลาว เนาะในคลิปวิดีโอนี้ก็มาตามคำแนะนำเนาะที่เพื่อนได้แนะนำมาแหละพาไปเบิ่งอัน ไปรษณีย์รัฐวิสาหกิจไปรษณีย์แล้วก็ตลาดเช้าแต่ว่าบ่ได้เข้าในเนาะเพราะว่า มื้อนี้หันมาตอนแลงเนาะตอนค่ำหั้นนะเพิ่นก็ปิดแล้ว ร้านค้าเพิ่นก็ปิดแล้วเนาะศูนย์การค้าเพิ่นก็ปิดแล้วก็ได้พาเบิ่งภายนอกแล้วก็รวมไปถึงได้พาทุกคนเบิ่งบรรยากาศเนาะการสัญจรการใช้ชีวิตประจำวันการไปการมาของชาวนครหลวงเวียงจันทน์ในยาม ระยะเวลาเร่งด่วนเนาะของหลายๆคนเลิกเวียกเลิกการแบบนี้ก็ได้เห็นว่าภาพบรรยากาศการแม่น มีรถสัญจรเนาะก็ค่อนข้างที่จะหลายเนาะ ตามเส้นทางตามแยกตามซอยต่างๆก็ค่อนข้างที่จะหลายเลยเนาะ ในโมงแบบนี้รวมถึงตอนเช้า เวลาตอนเช้าๆนี่ก็นับตั้งแต่7 โมง ไปจนฮอด8 โมงครึ่งค่อนข้างจะหลายแล้วจะ มาหลายอีกตอน4 โมง เริ่ม4 โมงก็คือ16 โมงเนาะไปจนฮอด18 โมงเข้า19 โมงน่ะจะหลายตอนนั้น อันนี้จะแม่นเป็นวัดธาตุฝุ่น นี่อยู่ทางกำนี่ เขาก็จะเห็นเป็นป้ายบอกใหญ่ๆแบบนี้เนาะ นี่เลย ถ้าว่าเขาต้องการที่จะไปคูเวียงกันเป็นที่ซื้อไปถนนศรีสังวรเลี้ยวซ้ายเนาะเลี้ยว ข้ามขวาไปถนน เจ้าอนุวงศ์ ແຕ່ວ່າເສັ້ນທາງທີ່ທຸກຄົນເຫັນນີ້ຈະແມ່ນເປັນເສັ້ນທາງໜອງປາລານເນາະ. ເສັ້ນທາງໜອງປາລານນີ້ທາງດ້ານໜ້ານັ້ນກໍຈະແມ່ນເປັນສູນລວມຈຸດໜຶ່ງເນາະ ທີ່ຂາຍກ່ຽວກັບເຄື່ອງໃຊ້ໄຟຟ້າອິເລັກໂທນິກ ປະເພດໂທລະສັບນີ້ຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະຫຼາຍເນາະ ມີທັງທຸກຍີ່ຫໍ້ທຸກລຸ້ນເລີຍ ຈະເປັນສູນລວມເລີຍເນາະ ທາງດ້ານນັ້ນ. ເວົ້າກ່ຽວກັບໂທລະສັບເນາະ ຢາກໄດ້ໂທລະສັບມາຊື້ຢູ່ແຖວນີ້ ດົງປະລານນີ້ ຈະຄົບຊຸດເລີຍເນາະ ມີທຸກລຸ້ນທຸກຍີ່ຫໍ້ ແລ້ວກໍມີທຸກຮ້ານເລີຍຂາຍໂທລະສັບ. ເຫັນບໍ່ ຂ້ອຍຍ່າງມາແປັບດຽວເນາະ ບໍ່ໄດ້ດົນເດ້ ຍ່າງອັນທີ່ຈະຄິດວ່າຈະຍ່າງແຖວອັນຕົວເມືອງນີ້ກໍແປັບດຽວ ກໍອ້ອມແລ້ວເນາະ. ຂ້ອຍຊິອ້ອມເລີຍເດເນາະ ຖ້າຂ້ອຍລ້ຽວອັນກ້ຳຂວາໄປນີ້ກໍແມ່ນອອກໄປໃສ່ตลาดเช้าຄືເກົ່າ ກໍຄືຈຸດທີ່ໄດ້ພາທຸກຄົນຖ່າຍມານັ້ນແຫຼະເນາະ. ອັນນີ້ຈະເປັນສີ່ແຍກໄຟແດງຈຸດໜຶ່ງ. ຖ້າວ່າຂີ່ຊື່ໄປພຸ້ນເນາະ ກໍຈະແມ່ນອອກໄປໃສ່ຖະໜົນໜອງບອນ ອັນນັ້ນກໍຈະແມ່ນຖະໜົນດົງປະລານ. ຖ້າມາທາງດ້ານນີ້ກໍຈະອອກໄປໃສ່ສວນເຈົ້າອະນຸແລ້ວເນາະ. ຂອບເຂດບໍລິເວນນີ້ກໍຈະແມ່ນตลาดเช้าເນາະ ທາງດ້ານນັ້ນກໍຈະແມ່ນຕະຫຼາດໜອງຈັນ. ຂອບເຂດບໍລິເວນນີ້ກໍແມ່ນຂຶ້ນແຖວໆນີ້ແຫຼະເນາະ ອ້ອມແອ້ມແຖວນີ້ກໍຈະເປັນເຂດການຄ້າເບິດແລ້ວເນາະແຖວນີ້. ອັນນີ້ກໍເປັນອີກໜຶ່ງວິດີໂອເນາະ ທີ່ເພິ່ນກໍໄດ້ແນະນຳມາ ແລ້ວກໍຈັດໃຫ້ຕາມຄຳແນະນຳເນາະ ຫຼືວ່າທ່ານໃດເນາະໄດ້ຮັບຊົມຄລິບວິດີໂອນີ້ຢູ່ ຢາກຈະແນະນຳເພີ່ມເຕີມ ແລະເພີ່ມຕື່ມເນາະ ຢາກຈະໃຫ້ໄປເບິ່ງໃນສະຖານທີ່ໃດ ຫຼືວັດວາອາຮາມຈຸດໃດໃນນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ຫຼືວ່າອ້ອມແອ້ມແຖວໆນີ້ເນາະ ກໍສາມາດແນະນຳກັນເຂົ້າມາຕື່ມໄດ້ເນາະ ຜ່ານໂດຍການຄອມເມັນເນາະ ຫຼືວ່າພິມເອົາໄວ້ສະແດງຄວາມຄິດເຫັນໃນກ້ອງຄລິບວິດີໂອນີ້. ຖ້າວ່າສະຖານທີ່ໃດເນາະ ຂ້ອຍໄດ້ໄປແລ້ວເນາະ ໄດ້ຂໍອະນຸຍາດໃນການຖ່າຍ ເພິ່ນໃຫ້ຖ່າຍເນາະ ເຈົ້າຂອງສະຖານທີ່ ຫຼືວ່າແນະນຳໃຫ້ໄປເບິ່ງໃນສະຖານທີ່ໃດສະຖານທີ່ໜຶ່ງເນາະ ທີ່ເປັນຂອງສ່ວນບຸກຄົນຈັ່ງຊີ້ນະ ເພິ່ນອະນຸຍາດໃຫ້ຖ່າຍກໍຈະໄດ້ຖ່າຍເນາະ. ຄັນເພິ່ນບໍ່ອະນຸຍາດ ເຮົາກໍບໍ່ສາມາດຖ່າຍໄດ້ ເພາະວ່າມັນເປັນສິດທິຂອງສ່ວນບຸກຄົນນັ້ນເອງເນາະ. ແຕ່ວ່າເປັນສະຖານທີ່ເປັນສາທາລະນະແບບນີ້ເນາະ ກໍສາມາດຖ່າຍໄດ້ ກໍຈະມາຖ່າຍໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ຮັບຊົມນຳກັນແບບນີ້ເປັນປະຈຳເນາະ ໃນຊ່ອງຂອງ Khiew Baolao. ຖ້າວ່າມີຂໍ້ມູນຕົວໃດເນາະ ຜິດພາດປະການໃດ ການນຳສະເໜີອັນໃດເນາະ ທີ່ບໍ່ຖືກບໍ່ຕ້ອງ ກໍຂໍກັບຂໍໂທດຂໍອະໄພມານຳຫຼາຍໆເນາະ. ໃນວິດີໂອນີ້ກໍຈະຂໍຈົບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້. ກໍຂໍຂອບໃຈນຳບັນດາທຸກທ່ານທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມ, ຂໍຂອບໃຈທຸກກຳລັງໃຈ, ຂໍຂອບໃຈທຸກໄລ້, ຂໍຂອບໃຈທຸກຜູ້ຕິດຕາມເນາະ ທີ່ຢູ່ຄຽງຄູ່ໃນຊ່ອງຂອງຂ້ອຍມາໂດຍຕະຫຼອດເລີຍເນາະ. ເອົາໄວ້ພໍ້ກັນໃໝ່ໃນວິດີໂອຖັດໄປເນາະ ວ່າຈະພານຳທຸກຄົນໄປເບິ່ງໃນສະຖານທີ່ໃດຕື່ມ. ກໍຝາກທຸກຄົນຕິດຕາມຕື່ມເນາະ. ສຳລັບວິດີໂອນີ້ ຂໍຈົບໄປພຽງເທົ່ານີ້.